เป็นอะไรมานะลูกเป็นอะไรมาโอ้โหเลือดโสมกายไปหมดลูกเอ้ย
ถูกฟันครับ
ถูกฟัน
ครับ
ไหนดูซิซี่ไหนโยม
โอ้ ไม่ใช่ถูกฟันแบบนี้ถูกมีดฟัน
อ๋อถูกมีดฟันโยมมาอยู่นี่แล้วปลอดภัยแล้วลูกวัดอาตมานะปลอดภัย เอาอย่างนี้สิถ้าอยู่ข้างนอกแล้วกิเลสตัณหามันครอบงำมีแต่ภัยอันตรายเอาอย่างนี้ไหมลูกบวชจะเป็นไง
ครับ โอ้ ไม่เอาหรอกผมบวชไม่ได้หรอกผมบวชแต่ผมสึกมาแล้ว
อ้าว
อายุผมเกินบวชแล้ว
บวชก็ดีอยู่แล้วลูกไปสึกทำไมล่ะลูกเอ้ย
ผมบวชปีน้ำท่วมอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยว่าผมบวชปีน้ำท่วมใช่ไหมแต่ผมบวชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ๋อ เออ เออ อ่า
และพ่อผมเนี่ยที่เขาอยู่พิจิตรเนี่ยเขาเป็นทหารใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะลูกเนี่ยจะอยู่ยังไง
อืม
เขาก็ขับรถจากพิจิตรมาหาผมที่อยุธยา
เออ
ปีนั้นเป็นปีน้ำท่วมพอดีผมก็นอนอยู่บนกุฏิอย่างนี้
อืม
พ่อที่เป็นทหารเขาก็ผ่านเข้าไปดูในกุฏิปุ๊บปั๊บเขาออกมาผมสึกเลยครับ
อ้าวไปสึกทำไมล่ะลูก
แล้วเขาบอกว่าทหารผ่านศึก
มันคนละศึกกันแล้ว ไอ้หนูเอ้ยเอาแล้วเป็นไงเนี่ยเอาเด็กมาอันตรายเรื่องสงกรานต์เลยลูกเอ้ย
ผมมาต้องให้หลวงพ่อช่วยผมไหมล่ะ
ให้หลวงพ่อช่วย
เด็กคนนี้ถ้าผมเอาไปด้วยเนี่ยผมตายแน่ๆให้หลวงพ่อเลี้ยงเด็กให้หน่อย
ให้ช่วยอะไรล่ะ เลี้ยงเด็ก
ใช่
มา
แล้วก็
เดี๋ยวเอา
ฮะ
ปลาเคนมันจะได้ฉันท่านเลย
ไม่ใช่
ปลาเคนมาให้ฉันเลย
อ๋อ
มา เออ
แหวนที่เด็กเวลาเด็กโตก็ให้เด็กใส่แหวน
อ๋อ
เผื่อผมไม่เจอกันในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้
จะได้จำกันได้ดีแล้วลูก
ขออย่างเดียวอย่าเอาไปจำนำนะ
โอ้ยหลวงพ่อไปจำนำลูกทำไมช็อตจริงอะ เอาอย่างนี้ลูก ภัยอันตรายข้างนอกนะมันเยอะลูกเอ้ยมา ถ้าเองจะออกไปข้างนอก ของดีหลวงพ่อนะมีเยอะเอามาเป่าหัวให้หลวงพ่อทีลูก
ไม่ใช่ หลวงพ่อต้องเป่าให้ผม
ฮะ
เออ
เอาไป
เป่าให้ผมได้ไหมล่ะเป่าให้ผมได้ไหมล่ะ
ฮะ เอามาเอา นะโมนะมะอะอะอิอิ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
รูปานะติฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาหีตุได้ลูก
ไม่เอา
คาถาดีนะลูก
คาถาที่ผมเคยได้ยินมาบ่อยแล้วไม่เอาคาถาอื่นมีไหม
อ๋อ คาถาอื่น
ใช่
ลุย ไปลูกไปโชคดีโชคดี
เอามันไม่มีอะไรให้ผมเลยผมต้องไปสู้รบเนี่ย
นะโมมอไซค์ห้างท่องได้ไหมลูก
ฮะ
นะโมมอไซค์ห้างไปไหนแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายลูก
ถ้าผมนะโมมอสายห้างนี่ใครก็ตามผมไม่ทันใช่ไหมศัตรูตามไม่ทัน
ใช่ ตามไม่ทันลูก
มันท่องยังไงครับ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเพียงอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเพียงอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยเพียงโอมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยเพียงโอ นี่ภาษายังไม่จบเลยลูกไปซะแล้ว